ติดตามผ่าข่าวผ่าโลกกับ SDTV นะครับพาคุณผู้ชมไปที่มณฑลเหอเป่ยในจีนนะครับเกิดปรากฏการณ์กลุ่มเมฆแมมมทัสนะครับเกิดขึ้นกลุ่มเมฆแมมมทัสนะครับโดย ส่วนใหญ่จะมีความสวยงามจะมีลักษณะคล้ายก้อนสำลีก็คือเป็นก้อนสำลีหลายๆก้อนต่อๆกันไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือปรากฏการณ์ที่เกิดก้อนเมฆที่งอกตัวออกมาจากกลุ่มเมฆฝนนะครับแล้วก็ลดตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับลงมาปะทะกับ ทางด้านของ อากาศบนพื้นนะครับทำให้เกิดลมต้านที่รุนแรงรวมถึงจะเกิดพายุใหญ่ตามมามีลมกันโชกแรงนะครับรวมถึงพายุลูกเห็บก็อาจเกิดขึ้นได้ กลุ่มเมฆแมมมทัสเหล่านี้นะครับหากปรากฏขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยคุณผู้ชมที่ไปเจออย่ามัวแต่ยืนถ่ายเซลฟี่ถ่ายรูปอยู่นะครับเพราะนี่คือสัญญาณเตือนที่จะบอกคุณผู้ชมว่ามันกำลังจะมีพายุใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในกลุ่มเมฆแมมมทัสแต่ละก้อนนะครับจะมีขนาดประมาณ 1-3 กิโลเมตรใน1ก้อนนั้นก็จะประกอบไปด้วย ลมต้าน ที่รุนแรงนะครับแล้วก็จะมีน้ำแข็งแล้วก็ของเหลวนะครับนอกจากนี้ความไม่เสถียรเนี่ยยังทำให้เกิดรูปลักษณ์ต่างๆด้วยนะครับในกลุ่มเมฆแมมมทัสเนี่ยเมื่อเราเจอนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเตือนไว้ก็คือคุณจะต้องรีบหาที่กำบังเข้าสู่บ้านพักอาศัยแล้วก็ให้ยืนอยู่ห่างจากบริเวณหน้าต่างที่เป็นกระจกหรือว่าประตูนะครับที่เป็นกระจกเนี่ยอันตรายมากๆแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ แบตโทรศัพท์มือถือต้องมีให้เต็มนะครับเผื่อเหตุฉุกเฉินอาจจะขอความช่วยเหลือได้รวมถึงไฟฉายก็ต้องเตรียมเอาไว้ด้วยเช่นกันลักษณะการเกิดแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะเกิดใน ประเทศที่มีภูมิประเทศหลากหลายนะครับอย่างจีนนะครับหรือว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของญี่ปุ่นในส่วนของประเทศไทยเราเองนั้นโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยจริงๆยิ่งสวยเท่าไหร่ยิ่งมีความรุนแรงของพายุมากขึ้นเท่านั้นนะครับ